ไงนะทำเรื่องอะไรนะ
พี่เขาจะเมาส์มอย
อ๋อมามอย
ว่าวันนี้กินข้าวกับอะไร
เอาเลยอัดอั้นตันใจอะไรใส่มาเลย
เข้ากับอะไรทำไม อันแล้ว
อัดแล้วอัดแล้ว
ไปเลยค่ะสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมโฟล์คฐิติพัฒน์ครับ
กอล์ฟทัศนัยครับผม
กอล์ฟโฟกหรือกอล์ฟโฟกกอล์ฟคะ
อ่าต้องเรียกยังไงนะ
ต้องเรียกว่าเอากอไก่ขึ้นก่อนละกันเพราะกอไก่มาก่อนฟอฟันครับก็เป็นกอโฟกครับถูกต้องครับผม
กอล์ฟโฟก มาก่อน <laughs> ครับ จะได้จำง่ายๆครับกอไก่มาก่อนแล้วก็ค่อยฟอฟันก็เป็นกอล์ฟโฟกครับ
ใช่ครับหรือจำเป็นไก่ฟันก็ได้ครับ
อืม
กอโฟกเอ้ย
อ่าสองคนรู้จักกันยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้นจากโอ้โหนานมากๆเลยครับ
นานมากหลายปีมากครับ
ประมาณสัก ร้อยปีได้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับสักประมาณหกปีเนาะพี่เนาะ
เกินเกิน ใช่ครับประมาณหกปีกว่า
ก็เริ่มต้นจากตอนนั้นคือโฟกอยู่มัธยมครับก็พี่กอล์ฟเนี่ยครับเป็นคนแบบตอนนั้นพี่กอล์ฟเหมือนเขาทำงานอยู่ที่ อาร์ เอส ใช่ไหม
เอ่อตอนนั้นทำงานอยู่ที่ อาร์ เอส ใช่ครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นอีกงานหนึ่งก็คือว่ามีพี่ที่รู้จักกันครับทำธุรกิจครีมนั่นแหละเราก็แบบหาน้องที่เป็นเน็ตไอดอลตอนนั้นน่ะกระแสกำลังมานะครับที่ว่าให้เน็ตไอดอลอ่ะโพสต์วีเออโพสต์ครีมใช่ใช่เราก็ส่งไปให้น้องรีวิวครีมครับก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนานมากประมาณหกปีกว่าๆแล้วครับ
อืม ครับ ครับผม ครับ
ตั้งแต่แบบเด็กอยู่เลยเนาะ
ใช่หลังจากนั้นก็แบบรู้จักกันมาแล้วพอโฟกมาอยู่ในกรุงเทพแบบก็เริ่มแบบทำธุรกิจอย่างที่บอกไปครับผมแล้วก็ได้มาเนี่ยมาวนเวียนทำงานในด้านวงการด้วยกันครับ
ครับ ครับ
เป็นไงบ้างพอแบบมาได้ทำงานด้วยกันจริงๆจัง
คือความจริงในชีวิตส่วนตัวคือแบบเราแบบรู้จักกันอยู่แล้วแล้วคือบางทีแบบคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการที่รู้จักกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วพอมาแบบเล่น เอ็ม วี หรือแบบทำอะไรด้วยกันเนี่ยอาจจะง่าย
ๆอืม
แต่คือความจริงแล้วอ่ะมันยังมีความที่แบบว่าเฮ้ยในชีวิตจริงเราเป็นกันเองแต่แบบมาถึงโหมดที่แบบต้องจริงจังด้วยกันเนี่ยมันแบบ ขำใส่กันครับผมใช่
นั่นคืออะไรคะ
ก็แปลกดีครับเล่นกับโฟกเพราะว่าโดยปกติอะ เราเล่นอะมันก็จะผ่านไปเลยแต่เล่นกับโฟกอะจะมีความโกโก้นิดนึงจะมีความอย่างฉากล่าสุดตอนท้าย เอ็ม วี ที่จะเห็นว่าเอ่อเอื้อมห่มผ้าห่มใช่ไหมแต่ว่าเหมือนหลุดจากตัวกล่องอะด้านล่างแล้วมันก็ตกลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีความหลายคัดหน่อย
อืม อืม
ด้วยด้วยสภาพร่างกายน้องอาจจะแบบว่าไม่เอื้ออำนวยแบบตัวสั้นแขนสั้นอะไรเงี้ยดึงเอื้อมไม่ถึงก็เลยตกแบบตกโต๊ะตกเก้าอี้เนาะ
อืม เอา ใช่ครับคือโฟกอะเกิดมาเป็นคนตัวเล็กเองครับผมใช่ต้องกินเยอะๆครับ
อืม <laughs>
รับบทดราม่า
เออ เมาส์เขากลับดิเขานี่เราแล้วอ่ะ
ก็คือพี่กอฟเขาเป็นคนแขนยาวขายาวครับผมเขาเลยแบบ ไม่ตกกล่องครับ ก็คือก็พี่กอล์ฟก็
ไม่ผมมาอยู่บนโซฟานอนเฉยๆเลยแกล้งหลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะใน
อืม
เอ็ม วี เห็นนะว่าเขาค่อยๆเอื้อมมาห่มมาห่มอันเนี้ยมันคือแสดงความห่วงใยแล้วก็ใยห่วงกัน
อ
อืมื
มก็ทำงานพี่กอล์ฟเป็นคนที่เขาทำงานแบบจริงจังดีครับเป็นคนแบบแล้วเขาเป็นพี่เราด้วยแก่กว่าเราแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
พอไหม
<laughs>
สิบสี่
เออ
แก่กว่าสักประมาณไม่รู้กี่ปีครับก็คือเขาก็ให้คำแนะนำเราดีครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบเฮ้ยเขามีประสบการณ์ในเรื่องของการแบบเคยเล่นซีรีส์มาก่อนแล้วเขาก็ให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับแบบการแสดงการแบบจำบทเพราะโฟกเป็นคนที่จำบทไม่ค่อยได้ครับเขาก็สอนเทคนิคเราว่าแบบเฮ้ยโฟกต้องจำเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้นะถึงมันจะจำได้อะไรเงี้ยหรือบางทีเราแบบไปเจอใครที่เราไม่รู้จักที่แบบเขารู้จักอยู่แล้วเขาก็แนะนำให้เรารู้จักเราก็แบบได้ connection มากเพิ่มขึ้นครับ
เขาไม่มีมุมแบบหลุดๆให้เมาอะไรอย่างงี้มั่งเลยเหรอ
ส่วนใหญ่คือแบบเห็นแบบนี้คือเขาเป็นคนนิ่งๆนะครับพี่กอล์ฟอะ
อ่า
คืออยู่นิ่งๆคือแบบบางทีแบบอยู่ในกองเนี่ยโฟกก็คุยด้วยบางทีโฟกก็คิดนะครับว่าโฟกแบบคุยอยู่คนเดียวหรือเปล่า ถามอะไรไปคือบางทีแบบ รอประมาณสามสิบวิเขาหันมาอีกรอบ อะไรนะ
อะอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยไม่บางทีเราจดจดจ่อเราจดจ่อกับเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งอยู่นั่งคิดอะไรเงี้ย
เหมือนมันดีเลย์ครับ เรื่องเกมครับเล่นเกมอะไรแบบนี้ครับผมใช่
เออ
สนใจน้อง
ใช่
อืม
ครับประมาณนี้ประมาณนี้ครับจริงๆแล้วอ่ะโฟกอ่ะเป็นคนจำบทเป็นคนจำเรื่องอ่ะเก่งอยู่แล้วแต่ว่าโฟกอ่ะแค่แบบว่าอยากให้หลุดซีนฉันไปเร็วๆก็เลยรีบพูดรีบบอกแล้วเขาก็เลยแค่บอกกับน้องว่าจริงๆแล้วอ่ะ airtime อ่ะบนทีวีอ่ะมันมีมันมีมูลค่ามากมันมีมูลค่าที่แบบ มหาศาลน่ะเราหน่วงเอาไว้ของเราแค่วิสองวิอ่ะ มันทำให้คนอ่ะจดจำเราได้มากขึ้นให้ค่อยๆเล่นเล่นช้าๆไปไม่ต้องรีบพูดรีบจบเพราะว่าน้องแบบอยากผลักภาระออกไปให้ให้ฝ่ายตรงข้ามไง
อืม คือความจริงอะโฟกไม่ได้ผลักภาระ
ฉันพูดบทแล้วเสร็จแล้วแกเอาไปอะไรอย่างนี้
แต่คือโฟกเป็นคนที่แบบพูดเร็วอย่างเช่นที่สัมภาษณ์เหมือนกันพี่พี่แบบนานมากเพราะพี่บอกว่าเอ่อคือกอล์ฟนะครับผมคือแบบส่วนตัวแต่คือโฟกอะโฟกพูดแบบ
<laughs>
โฟกก็เล่าไปของโฟกคือโฟกเป็นคนแบบลิ้นพันกรันอะ
โอ้
มันพูดเร็วอะคือแบบ
รินไม่มีรอเรือเรือ
ลิ้นไก่มันอาจจะสั้นเลยพูดเร็วใช่ครับ
ลิ้นลิ้นเออ ครับ
แล้วเคมีเข้ากันไหม รู้สึกไหมว่าเคมีเราเข้ากันหรือยังไง
คือเหมือน ชอบตีกันครับ
อ่า
ใช่เพราะว่าสนิทกันมากเลยแบบชอบตีกัน
ใช่ชอบตี
อืม
คือจริงๆแล้วก็คือแกล้งโฟกแกเป็นคนตัวเล็ก
คือพี่เป็นคนชอบแกล้งโฟกอะแล้วคือแบบ
อืมอืม
คือไม่ว่าจะใครก็ใครทุกคนต้องแกล้งโฟกตลอดอย่างเช่นพี่เบนซ์น่ะ
ใช่ หลังๆเบนตามมาแกล้งแกล้งด้วย
พี่เบนซ์แกล้งโฟกเหมือนกัน ใช่
อืม
แกล้งเหมือนกันจ้ะ
โฟกไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมทุกคนถึงชอบแกล้งโฟก
อืม
อืม
ต้องถามเขาหรือเปล่า
ค่ะ
คือโฟกอาจจะมีอาการที่แบบโดนแกล้งปุ๊บโฟกยังต้องมีปฏิกิริยาออกมาอย่างเช่นแบบโวยวายหรือแบบ
เออ
เอาคืนเนี่ยมันอาจจะเป็นความจิตเบื้องลึกของแต่ละคนที่แบบชอบแกล้งกันตอนเด็กๆอ่ะ
เขาบอกตอนเนี้ยคุณ
อืม
น่ะ
อะมาแกล้งเขา
ชอบแกล้งเขา
ใครแกล้ง
คุณ
ก็คือตอนแรกอะครับพี่กอล์ฟอะแกล้งโฟกแค่คนเดียวแต่หลังๆอะพี่เบนซ์ก็มาแกล้งโฟกคืออยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงชอบแกล้งโฟกอะ
ได้ แกล้งอะไร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามมาถามมาถามเจ้าตัว
นี่สำนักข่าวต้องลงแล้วนะ <coughs>
แก้ข่าวนิดนึงค่ะ
แกล้งอะไรอ่ะพี่กอฟเราไม่ได้เป็นคนขี้แกล้งขนาดนั้นนะใช่ไหม
ใช่ไม่มีไม่มีครับจริงๆแล้วคือเราก็ปกติอ่ะก็คือจับก็คือผลักปกติแต่โฟกอาจจะตัวเล็กก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแรงเกินไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยฮะ
เออ เออ ผมคิดไปเองนะครับจริงๆเป็นการหยอก
คิดไปเอง
เออ
ไม่ได้แกล้ง
ก็คือกับแกล้งนั่นแหละครับผม
ไม่ครับหยอกหยอกครับหยอกกับแกล้งนี่มีเส้นบาง
เดี๋ยว
เขาเลยบอกว่ารักหยอกจึงหยอกเล่น
ๆฮะรักหลอกรัก
นะ
อ๋อ
หลอก
รักหลอกจึง
เออ
เออ
หยอกเล่น ครับ
จริงๆเขาไม่ได้แกล้งเราเนี่ยแหละหลุดเองเนี่ย
เออ
อืมแต่คือเป็นความแบบสะใจเล็กๆอืม
ใครสะใจ
สะใจยังไง
สะใจที่ได้แกล้งที่ได้เห็นแบบโอ้
โอ้
เยอะ
โฟกจะมีคำหนึ่งที่ที่ที่ติดปากนะครับ โอ้โอ้อะไรอย่างเงี้ยอู้นะใช่ไหมพี่กอบ
เวลา
อย่างเช่นแบบ
เขาพูดบ่อย
เวลาโดนแกล้งเวลาโดนแกล้งเขาจะแบบอู้
อู้
หรือแบบเวลาเรา
เออ
โฟกไม่โฟกโฟกเคยบอกผมว่ามีอู้หลายระดับ
แบบ ว่า เช่น
เอ้า
อ่ะ
ที่สอนไง
อ๋อ
อ่าว่า
ที่มีสามระดับอ่ะ
อย่างเช่นอย่างเช่นแบบวันนี้พี่เบนซ์แต่งตัวมาแบบไม่โฟกไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างเช่นพี่เบนซ์ใส่เสื้อสีชมพูมาตลอดแต่วันนี้พี่เบนซ์ใส่เสื้อสีดำโฟกก็จะแบบ โอ้พี่เบนซ์ใส่ชุดสีดำมาเหรอวันนี้อันนี้คืออุระดับหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเหรอเอาเอาสำเนียงมาด้วยสำเนียง
ต่อท้ายต่อท้าย
อ๋อมันจะมีอย่างเช่นโอ้ พี่เบนซ์ใส่ชุดสีดำอ๋อ มันจะมีแบบเขาเรียกว่าคำสร้อยคำเปรยครับ
นี่ นี่นี่นี่ อ่า
อื
อันนี้คืออุระดับหนึ่งอุระดับสองคือ
ม
เฮ้ยตกใจแต่ยังไม่มากอย่างเช่นแบบ อู้ เปลี่ยน iPhone ใหม่เหรอพี่เบบี้อย่างเช่นแบบนี้ครับอันนี้คืออุระดับสองแต่คือถ้าอุระดับสามคือแบบมันยิ่งใหญ่มากแล้วแบบ ตื่นเต้นอย่างเช่นแบบ อู้ อู้ เนี่ยคือแบบเป็นเรื่องที่แบบยิ่งใหญ่มากเป็นเรื่องที่แบบใช่ครับ
นี่ ก็ก็ก็มีประมาณนี้ครับเขาชอบทำเวลาเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนก่อนทักทายครับอู้อู้อะไรก็อู้อีกแล้ว
อู้
จนสนิทกับอู้แล้วครับตอนนี้
อู้อะไรครับ
อู้อู้
อู้รังอูตัง ไม่ใช่นะครับ
อูรังอูตัง
ไอ้ไหนก็มาเมาเบนบ้าง
อ่ะ
อ่ะให้พี่กอฟเมาพี่เบนซ์ก่อนเลย
เริ่มเลยใครเก็บกดมาเลย
เออเริ่มเริ่มจากโฟกเริ่มจากโฟก
อู้อู้พี่เบนซ์นะนะ พี่เบนซ์นะครับก็คือเป็นคนตั้งใจมากๆเลยครับก็เราสองคนนะครับรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่มเล่นซีรีส์ด้วยกันนะครับคือ คือพูดได้ว่าเราสองคนเป็นคนที่แบบคุยกันรู้เรื่องที่สุดก็แล้วกันครับเพราะว่าเวลาอยู่ในกองเวลาโฟมีปัญหาหรือมีอะไรเงี้ยคือคนแรกเลยที่จะไปปรึกษาคือแบบไปปรึกษาพี่เบนซ์แบบ เพราะว่าเราเป็นคนเหนือด้วยกันเวลาแบบจริงๆแล้วอะคือถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนอะบางทีเราก็จะแบบปะแลดเมืองพูดกันคำว่าปะแลดคือการแบบสลับไปพูดโหมดภาษาเหนือด้วยกันใช่ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนเหนือด้วยกันเลยเลยแบบพูดจาแบบ เข้าเขาเรียกว่าไงแบบ
เข้าปาก
เข้าปากใช่คนเมืองเขาจะเรียกว่าอู้จากันฮู้เรื่อง ใช่ครับก็แบบเบนก็เป็นคนน่ารักดีครับก็เป็นคนคอยสอนอะไรหลายๆอย่างให้โฟเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบการทำงานในเรื่องของการแบบตัดต่อคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ยพี่เขาเก่งมากๆเลยครับ
อื ม
พี่กอล์ฟเมาส์มอยพี่เบนซี่
แต่อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เขาให้เมาส์มอยนะชื่นชมดีขอบคุณครับโฟก
พูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่องอู้เมืองเนี่ยครับโดยปกติอะเวลาก็เห็นเวลาเขาอู้เมืองกันหรือว่าสลับเป็นภาคกลางใช่ไหมครับเขาจะสลับกันได้ทันทีแต่เวลาโฟกอ่ะเอ่อโดยปกติอะเบนเขาจะพูดกลางอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าโฟกพูดเหนือใส่เมื่อไหร่อ่ะเบนจะมีความ stun อยู่ประมาณสัก
ใช่
สักห้าวิสิบวิอ่ะเพื่อ
โอ้ยนานกว่านั้นพี่ก๊อฟนานกว่านั้นนานกว่านั้นครับ
นานกว่านั้นเหรอ สิบเกินสิบวิขึ้นเพื่อที่จะแบบประมวลว่าแบบ
ปรับก่อน
ปรับปรับปรับภาษาเหมือนแบบต้องต้องขอวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนให้ให้น้อง
ต้องต้องจูนก่อนเพราะว่าผมเป็นคนที่เวลาโฟกสมมติโฟกพูดเมืองออกมา แล้วเราพูดไทยอยู่ทุกวันสมมติอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็จะปรับปรับตัวไม่ทันเพราะว่า
เออ
ก็เราก็พูดพูดไทยกับคนอื่นๆมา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 ตลอดแต่ว่า
เหมือนเหมือนเหมือนอารมณ์แบบว่าเราพูดภาษาไทยอยู่แล้วมีคนแบบแบบมา speak English ใช่เราเรา
อ่า อ่าใช่ครับแล้วก็
อืม
ก็จะแบบ
ประมวลก่อนเพราะว่า
ประมวลก่อน
จริงๆ เรารู้เรื่องนะแต่ว่าเราพูดออกมาไม่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ตรงปากครับแต่ว่าเราเราพอสักพักเริ่มเริ่มพูดพูดเข้าไปก็เริ่มเข้าปากแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ พูดไปสักพักหนึ่งประมาณสักสองสามเรื่องโฟกก็จะกลับมาเป็นภาคกลาง
ครับ
<laughs> เบนก็จะค้างอีกแป๊บหนึ่ง
ก็ก็ก็จะปวดปวดหน่อย
<laughs> อืม
ครับ
ครับประมาณนี้ฮะ
อืมแล้วเราแบบเคยเจอเหตุการณ์ที่เขาพูดภาษาเมืองกันแล้วเราแบบฮะคุยอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยปะ
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าไม่เป็นคำเจาะจงที่มันลึกมากๆอ่ะอย่างอย่างทุกคนเงี้ยก็น่าจะเข้าใจภาษาภาษาเหนืออยู่แล้วว่าอ่ามันแปลว่าอะไรแล้วจริงๆแล้วผมอ่ะ
อ่ะ
เอ่ออยู่นครสวรรค์มันก็คือเหนือตอนล่างแล้วมันก็จะพอเข้าใจได้ได้ประมาณหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดขึ้นเหนือจริงๆวันนั้นขึ้นพระธาตุใช่ไหม พระพูดว่าพรมน้ำมนต์ได้ไหมหรือสักอย่างแต่เป็นแบบคำเมืองแบบ original เลยอ่ะผมต้องหันไปหาโฟกว่า
แปลว่า
แปลว่าอะไรคือฟังไม่ออกเลยถ้าเกิดว่าเจอแบบ original จริงๆอะไรเงี้ยครับ
อยากให้จำลองสถานการณ์หนึ่งคุยกันสามคนเนี่ยพูดเหนือกันสองคนแล้วเรา
อู้เมืองกันกะ
อู้เมืองแหละ
อู้เมืองกันอู้ไม่ว่าอย่างดีวันนี้สบายดีก่อน
สบายดีขนาดนี้อากาศหนาวขนาดเลยอะ
ฮะ
อากาศหนาวขนาด
เอาอาการหนาวขนาดกะ
กาแฟร้านนี้ล้ำขนาด
ร้านชื่อว่าอย่าง
ร้านชื่อว่า Lazy Drink
เลซี่ ลาซี่คาเฟ่
เออ
Lazy Cafe X Jack Rider นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือแบบคร่าวๆของภาษาเหนือครับ
คาเฟ่ เอ็กแจ็คไรเดอร์ อ่า
อืม
อ่ะพูดถึงหน่อยเขาเป็นแบบว่า
ครับ
ก่อนที่เขาจะต้องไปทำงานต่อ
มาเล่น เอ็มวีให้เรา
อ่าครับก็โฟกกับพี่กอฟจริงๆเรารู้จักกันอยู่แล้วครับทำให้เราทำงานกันง่ายขึ้นนะครับได้สองคนนี้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกในมิวสิกวิดีโอของเราแล้วก็รู้สึกว่า เขาทำงานได้สุดยอดมากแล้วก็ เราได้เห็นมุมมองที่เขาก็ยังไม่เคยเล่นมิวสิกวิดีโอนะครับแล้วเขามาเล่นเป็นครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าโหเขาทำได้ขนาดนี้เหรอเขารู้สึกว่าดีใจแล้วก็มีความสุขครับในกอง
ครับ
อืมโอเคครับเดี๋ยวจะไปแล้ว
การันตีเรื่องเคมีเขาหน่อยอีกนิดนึง
เคมีของเขาผมดู เอ็ม วี นะครั้งแรกผมรู้สึกว่าเขินตามเขินตาม เวลา
อืม
เฮ้ยเฮ้ยฉันเขินเลยเหรอนะครับซิงเกิลที่สองก็ฝากฟังด้วยนะครับ ก็เขาเวลาเขามองตากันเขารู้สึกว่ามีเคมีบางอย่างที่ผมรู้สึกผมเขิน
อืม
ผมเนี่ยเท้าเก่งเลยครับ นิ้วมือนี่จิกหมอนเลยนะครับ แล้วก็
ไปดุไปดุ
ไฟดูดเหรอ
ยิงไปดู
นะครับ ไฟดูดแล้วนะครับ ก็ดีครับ รู้สึกว่าเคมีเขาเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ทำงานง่ายขึ้น แล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงใน เอ็ม วี ครับ ก็อย่างที่เห็นครับทุกคน
ครับ
เชิญค่ะ
ครับ
โอเคเขาไปแล้วเราจะเผาอะไรเขาอีกไหมคะ
มีอะไรมา
อืม ไม่มีอะไรจะเผาแล้วครับเดี๋ยวพี่เบนร้องไห้ครับพี่เบนขี้งอแงครับ
อืม ใช่ครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับแล้วก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้ว
ส่วนใหญ่ เพราะว่าจริงๆแล้วในกองเราไม่ได้เออเราไม่ค่อยได้คุยกันเพราะว่า พอหมดซีนเบนซ์เสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบ ไปงีบ
ตุยเลย ตุยทันที
ไม่จริงๆเขามาถ่ายก่อนเขามาเก็บเอ่ออะไรนะลิปซิงก่อนตอนเช้าใช่ครับ
เลย
อ๋อตุยไปก่อน
ใช่เขาได้ตุยไปก่อน
นะ
ให้พูดข้อดีของกันสามสามข้อ
เออ
ข้อดีของแต่ละคนผัดกันพูด
อ่ะให้พี่ก่อน
อ่ะ ข้อดีของโฟกคือข้อหนึ่งจริงๆแล้วอะที่เขาบอกว่าจำบทไม่ได้อะผมเชื่อว่าเขาจำบทได้นะเขาเขาเป็นคนจำเก่งข้อหนึ่งคือเขาจำเก่งมากความจำเขาดีมาก ข้อสอง เออจริงๆแล้วไม่รู้เป็นข้อดีไหมแต่ว่าโฟกอะโกโก้ทะเลนทะเลนขี้เล่นอะไรเงี้ยอ่ะผมถือว่าเป็นข้อดีนะข้อดีของเขาคือนะผมให้สองข้อละอีกข้อหนึ่งอะ เออเอาเป็นอะไรดีอะ ความ จริงจังแล้วกันเขาจริงจังนะครับเวลาทำงานเออ ก่อนหน้าเนี้ยเวลาเจอกันข้างนอกนะครับหรือว่าตอนที่เขาอัดซีรีส์ End of Love อยู่เนี่ย เขาจะช่วยให้ต่อบท อันเนี้ยน้อยคนมากที่จะแบบว่าอ่ะให้คนรอบข้างช่วยต่อบททำกันบ้านทำกันบ้านครับไม่อยู่ในกองเขาก็ทำกันบ้าน
Work from home
อืมครับอันเนี้ยคือข้อดีสามข้อของโฟที่ผมให้ไป
พกวางเงินไว้
อ้าวเงอะ
<laughs> อันนี้คือตังทอนมากะลอง
อ่ะข้อดีสามข้อของพี่เบนมีอะไรบ้าง
ไปถึงเบ็ดได้ไงก่อน
ไปถึงเป็นด้วยเหรอ
อ้าว
ยากยากไปยากไป
ก็ สามข้อที่ดีของพี่กอล์ฟใช่ไหมครับ ข้อแรก เงียบครับ เป็นคนเงียบครับ รู้สึกว่าการที่แบบความเงียบเนี่ยมันจะเยียวยาทุกสิ่งคือถามว่าความเงียบเนี่ยดียังไงอย่างเช่นเวลาแบบเขาไปออกกองหรือเวลาไปทำงานเนี่ยบางคนแบบอาจจะเสียงดังแต่เขาอะเงียบนี่คือข้อดีของเขาครับ มันคือข้อดีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ข้อดี
ข้อดีคือความเงียบครับข้อที่สองคิดว่าเขาเป็นคนที่ มีความพยายามครับในเรื่องทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นแบบจากการที่เราทำธุรกิจด้วยกันหรือจากการที่เราทำงานด้วยกันเนี่ยเขาจะมีความพยายามมากในการแบบที่จะแบบ หาลูกค้าความพยายามในเรื่องของการแบบ ทำงานพยายามในเรื่องของการแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะชวนคนอื่นคุยอย่างเช่นแบบคนที่แบบใหม่ๆที่ไม่รู้จักเนี่ยเขาก็จะแบบสร้างความสัมพันธ์ในการแบบอุ๊ยเริ่มพูดคุยก่อนอะไรเงี้ยซึ่งแบบก็รู้สึกแบบไม่ได้เขินอายอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็ข้อดีอย่างที่สามของพี่เขาก็คือรู้สึกว่าพี่เขามีความที่แบบ มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเขาเรียกว่าไงอ่ะมีความแบบใช่มีความโตอะครับคือ คือพี่เขาจะเป็นคนที่โตที่สุดในกองหรือโตที่สุดในการแบบเวลาไปทำงานอะไรต่างๆซึ่งพี่เขาก็จะมีวุฒิภาวะพอที่จะแบบเฮ้ยคอยเตือนคอยบอกน้องๆที่กำลังแบบเล่นกันอยู่หรือกำลังที่ทำงานอยู่ให้แบบเฮ้ยมีสมาธิมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โห
จบสวย
โอ้ยดูเป็นคนจริงจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาวางร้อยเราต้องวางทับแล้วแล้วตอนเนี้ย
อ่ะเราต้องวาง
แบงค์พันต้องมาแล้วแหละ
ร้อยหนึ่งบาทได้ไหมครับเหมือนที่ผมโดนบิดประมูลหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
อ่ะให้วางเลย
อ่ะวางทับไปเลยครับเป็นร้อยหนึ่งบาท
ยอดเลยอะ
ครับ
ใจฟูเลยไหม
ไม่แต่จริงๆแล้วความเงียบอะผมชอบนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบเวลาอันเนี้ยคือหนึ่งในคนชอบพูดว่าดูนิสัยก็ไม่ออกคือดูแบบดูบุคลิกไม่ออกว่ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเราเงียบเราก็เลยเหมือนแบบมีความท้าทายว่าเอ๊ะใครจะดูเราออกบ้าง
ถูกต้องครับเพราะสุดท้ายแล้วมนุษย์ทุกคน
อะไรอย่างเงี้ย
ย่อมต้องการความเงียบครับสะอาดสว่างสงบ
อืมสาธุ
อืม ติง <laughs> ครับ
เอออ่ะสุดท้ายนะฝากนะฝากเป็นแฟนๆให้ติดตามเราสองคนหน่อยค่ะ
อ่า ยังง เอ็ม วีปฏิทินด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อมีมีอะไรเข้ามาคะ
อ๋อ
อะไรจะมา
โอ้โห
present นะ โอ้โห
เขียนค่ะ
อ่ะพี่ฝากก่อนแล้วเดี๋ยวโฟจะฟริ้งมาฝากปฏิทิน
อันนี้เรื่องเอ็ม วีนะครับ
อ่ะเลยฝาก เอ็ม วี ก่อน
ฝาก เอ็ม วี ใยห่วงด้วยนะครับผลงานแรกที่เราแสดงกันนะครับกอล์ฟกับโฟก
ครับใช่ครับใช่
อืมหารับชมได้ไม่ยากนะครับ search Google ว่าใยห่วงได้เลยครับรับชมได้ทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เอ่อ JOOX แล้วก็สื่ออื่นๆเนาะทางวิทยุหน้าปัดอะไรเงี้ยครับก็รับชมได้ด้วยเช่นกันเช่นเดียวกัน
ครับ
เสริมเสริมได้เสริมได้
อ่ะตาโฟกฝากแล้วนะครับก็ของโฟกนะครับก็ฝากติดตามนะครับเนี่ยครับผมเอ่อ เอ็ม วี แรกของโฟกและก็พี่กอล์ฟเลยนะครับชื่อว่า
ครับ
เอ็ม วี ใยห่วงนะครับของพี่เบนซ์อเลิร์นะครับก็สามารถติดตามนะครับได้ทุกช่องทางเลยก็หลักๆดูได้ที่ YouTube นะครับที่อยากเห็น เอ็ม วี ของเรานะครับได้ที่เอ่อ Channel ดูคอนเสิร์ตนะครับหรือ Channel ของพี่เบนซ์อเลิร์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ปีนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าแบบมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับก็รอติดตามผลงานของทุกๆคนได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝาก
ครับ
Instagram ของโฟกนะครับ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวทั้งในเรื่องของงานหรือไลฟ์สไตล์ในชีวิตได้เลยนะครับ
อืม
หรือแม้แต่แบบการ ไม่บอกดีกว่านะครับ ได้ที่ไอจีโฟกตาแกมครับ
ครับไม่บอกเลย
F O L K T A G R A M ครับ และที่สำคัญนะครับ เวลาปีใหม่อะครับผม
ครับ
เราก็ต้องมีแบบ
อะไรปฏิทิน
ปฏิทินไว้ดูแบบวันที่ใช่ไหมครับ ซึ่งใครยังไม่มีนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะพี่ฝากถือไมค์หน่อย
ฟริง เอายังไม่มาฟริงอืม
นี่ โฟกนะครับผมเป็นโฟกตาแกรมนะครับปฏิทินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็เร็วๆนี้นะครับกำลังจะเปิดขายนะครับในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับได้ทาง ดับเบิลยู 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 นะครับดูคอนเสิร์ต ticket dot com นะครับก็
ครับ
ใครนะครับที่ซื้อปฏิทินโฟกไปนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผมวิดีโอ วิดีโอคอลกับโฟกนะครับแล้วก็ทุกคนที่ซื้อไปนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผมโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของโฟกได้นะครับแล้วก็
อืม
ฝากอุดหนุนกันด้วยก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าข้างในเนี่ย เป็นยังไงอ่าอาจจะมีรูปของโฟกตอนที่กำลังแบบ
อืม
ไหนขอดูหน่อย
ว่า เฮ้ยพี่มันดูไม่ได้มันคือความลับ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยไม่ได้หรอ
มันคือความลับที่อยู่ข้างใน
อืม
ใช่ครับผม
กรีดดูปรึ๊ด แล้วขอขอ
นี่ อ่ะให้ดูหนึ่งรอบนะครับผม
อ่ะให้ดูหน้าแรก
นี่ นี่ ครับผม ครับก็ฝากปฏิทินของโฟกด้วยนะครับอ่ะและที่สำคัญนะครับผมใครที่ซื้อปฏิทินของโฟกไปนะครับมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับผมวิดีโอคอลกับโฟกนะครับซึ่งบอกเลยนะครับวิดีโอคอลกับโฟกวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์คุณไม่ต้องเหงาแน่นอนครับรอลุ้นวิดีโอคอลกับโฟกได้เลยครับก็ฝากติดตามโฟกแล้วก็ฝากติดตามซื้อปฏิทินของโฟกด้วยนะครับผม
อืม
เดือนไหนเด็ดสุดคะ
อะไรนะครับ
เดือนไหนเด็ดสุดคะ
น่าจะเดือนเพ็ญเดือนสิบสองน้ำกระนองเต็มตลิ่ง
สอง แต่เราไม่ใช่ อ๋อนี่ก็เล่นไปเรื่อย
ไม่มีเดือนไหนไม่เด็ดเลยเด็ดทุกเดือนเอาเป็นว่าเด็ดทั้งปีดีกว่าครับผม
โอ
ซื้อไหมคะ
้
ในราคาเพียง สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ
เอ๊ะ